พุ่นเริ่มมาจากไอ้กู้พุ่น
มาจากเจ้านี่แล้วสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน อยู่กับลูกอีสานหากินแดนไกลแรงงานไทยในอิสราเอลสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็ เก็บไปแหละครับ งานบ่ค่อยมีแหละครับช่วงนี้ ครับต่างพักผ่อนไปนำแหละครับ สิมีงานเบิดปีเบิดชาติหลายมันก็ตายแหละ
แล้วเราเฮ็ดอิหยังมื้อนี้ครับผม
เฮ็ดสายน้ำถึงผ้ายางเฮ็ด หลายอย่างอยู่ครับ ก็เตรียมแปลงแล้วครับเกิดว่าเว้าเป็นภาษาบ้านเฮาก็เตรียมแปลงไว้ปลูกผัก
เตรียมแปลงให้ปลูกครับ อันเฮาสิปลูกอิหยังครับนี่
ปลูกบักกุซ่าครับ
พุทรา
ที่บ้านเฮาเขาเอิ้นหมากอิหยังว่าบักกุซ่าวะ
ซูกินี่บ่
อยู่ในตลาดคือบ่ค่อยเห็นมันมีขายวะ
เนาะ ซูกินี่เนาะ บ่ค่อยมีไผอันนี้บ้านเฮา
มันแพงอยู่บ่
บ่เคยข่อยก็ฮู้กับมาจักอยู่นี่แหละมาฮู้จักอยู่นี่แหละ
โมอีนี่ยังส่งคือบักบวบบ้านเฮานี่ล่ะ
ตระกูลเดียวกันกับบัวบักแตงว่าซั่นเนาะ
เออบักบวบบักฟักบักมันแฟงบักแตงบักหยังนี่ล่ะ
แล้ว
ไปเบิ่งเราสูบยาไฟฟ้าพุ่น
<laughs> เอามันมีกลิ่นไหมพี่ฟู
ก็มีอยู่
มีอยู่อ่ะ ทำอะไรครับนี่ โอ้ เก็บได้เมื่อกี้ยังใช้ได้อยู่ตัวนี้เอาไปเลย
เอาให้พูดสีอ่ะ
พบกับโซเฟอร์นะครับผม เบอร์มีงานแล้วผมมีงานแล้ว เบิดงานแล้วครับเบิดคักเบิดเน่ครับงานมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยัง นะครับ เอามาเบิ่ง อ้ายเราคือเก่านะครับผมมาเบิ่งปลา
เฮ็ดไปก็เยิ่มเพราะอันมันได้ปอกนั่นแหละครับ ใครอยู่งานน้อยเมื่อยน้อยก็ได้น้อยมันก็เป็นธรรมดาเนาะ สิงานน้อยได้หลายมันก็บ่นั่นแหละ
นี่มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดทับไปสายยาง
แม่นครับ
ทับไปสายยาง
ดึงน้ำแล้วดึงสายน้ำแล้วก็ ทับสายยาง มื้อใดก็เขาสิเอาผู้สาวมาปลูก
อาทิตย์หน้าแต่บ่รู้ว่ามื้อใด วันอาทิตย์บ่ ปลูกพุทรา
เดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ก็สิได้เริ่มดำสตอเด้เนาะ
แม่นครับ
แม่นครับ
อันใดน้อ
ช่วงงานหลายก็จนได้ร้องขอชีวิตนั่นแหละ จนได้โอ้ยพ่อท้อพ่อเถาะน่ะเนาะ
<laughs>
จนได้โอ้ย ช่วงงานน้อยก็พอได้ตังค์พักผ่อน
แม่นนะครับ นี่ละครับส่ำนี้ละมื้อละ ชั่วโมงละ280 90 พอทับสายยางแล้วก็เรียบร้อยแล้วบัดนี้
ถามเราเบิ่งดูเรามีมุมมองจั่งใดกับอั่นการรบกันอิหร่านกับอันนั่นสิพูดแล้วมีมุมมองจั่งใด
<laughs>
อิหร่านมันน้ำลายเนาะ
บ่ บ่ค่อยถามเจ้าได้ละ
อิหร่านมันน้ำลายเว้ามาตายนี่เว้ามาเป็นร้อยสองร้อยเที่ยแหละ
ขู่เขาซื่อๆบ่
เออ กูเทื่อก่อนน่ะข้อยจนได้กลับบ้านตั่ว
ขู่อย่างเดียว
เออ
<laughs>
กูคือหลายเทิงประเทศไทยก็ย้านจักอิหยังต่ออิหยังแหน่
เออ
กลับไปเอาเงิน200,000ซะจั่งแล้ว
ได้เงิน200,000ซุมื้อนี้ก็ยังใช้เขาใช้เดือนเท่าใดเอาอันที่เขาให้กู้น่ะ
ใช้เดือนละ600เฮ้ยเดือนละ60 บาท
เดือนละ60 บาท
ปีแรกน่ะ
ปีแรกเดือนละ60บาทกู้มาเท่าใดก็
เออ เดือนโอ้ได้80,000
แต่ว่าจำนวนเต็มเขาให้
จำนวนข้อยเขียนอันข้อยเขียนขอกู้เต็มโลดแหล้ว
150,000
เออ
แต่ว่าเขาอนุมัติแค่
มันอนุมัติแค่ 80,000แล้วก็50,000
80,000 โอ้
15,000ก็มีแรงอยู่
50,000 15,000
เออ
โต
กลับเมื่อเท่าใดกลับเมื่อ40กว่ามื้อ50มื้อหนึ่งเด้
อืม
แล้วก็ได้กลับมาอีก เซาบัดนี้อย่าไปหาย้านมันให้มันเมื่อยอีหลักอีหลานบ่มีช่วยหยังดอก
อือ
เก่งแต่ปากน่ะ เอาล่ะ
ไปจั่งใดต่อบัดนี้
เออ
จั่งใดต่อบัดนี้
อยู่แงกไปพอมันแล้วปอกนี่แหละอีก
จักชั่วโมง
30 นาทีก็ปอกเลย
30 นาทีตอนนี้บ่ายโมงแล้วบ่
อีก40 นาทีก็ปอกเลย
โอ้ไปเฮ็ดอิหยังน้อ ลูกพี่ก็หนีไปป่าเบี้ยแล้ว
ไปหน่อยก็ผู้สาวพู้นแหล้ว
เอานะ อย่าไปย้านเนาะสถานการณ์ก็
โอ้ยเศร้า
หม้องนี้ก็ปลอดภัยดี
เออ
ปลอดภัยดีปลอดภัย
คันบ่มาแตกอยู่ข้างหูอีหลีจ้างก็บ่หลบบาด
<laughs>
เออ
อ๋อคือเฮ็ดเอา <laughs>
อ้าวมีก็เบิ่งติล่ะมีแต่พวกคนอยู่ประเทศไทยอยากดิ้นตายมาน่ะ
อืม
เออเศรษฐกิจไทยนี่ส่ำใดน่ะ
ขนาด ขนาดว่าเขา
เออ
มีสงครามยิงกันซุมื้อจั่งซี้
เออ ปานนี้คนไทยยังบ่ย้านน่ะคิดเบิ่งส่ำนั้นน่ะ
เอา การตลาดการเกษตรเขาก็ยังดีเนาะ
โอ๊ยสร้างเว้า
เขาบริหารจัดการดีเนาะ
ก็เบิ่งติล่ะนี่ ทะเลทรายแห้งแล้งสิตายเขาก็ยังสามารถเฮ็ดให้คนประเทศเขามีกินดีอยู่ดีได้น่ะ
อืม เอาจะเบิ่งที่ตอนนี้ดินนี่ปลูกอิหยังคันบ้าน
เออ ดินอิหยังดินทรายดินทราย
นี่ <coughs>
โอ้ย
นี่คันบ้านเฮาก็สิโอ๊ยจักสิ
โอ้บ้านเราเออ
เฮ็ดจั่งใดจักสิปลูกอิหยังจักสิขึ้นเนาะ
อา บ้านเราดินล้วนก็มีแม่น้ำก็มีป่าก็มีมีแม่นครบเบิดซุสิ่งซุอย่าง
อา
คนในชาตินี่เหลือแต่สิบ่จนตายยังแต่สิบ่ผูกคอตายเบิด
อืม
โอ้ บ้านเขาบางทีล่ะแดดแม่นก็แดดเบิดมื้อแห้งแล้งสิเป็นสิตาย
เบิ่งติล่ะครับ เขามีวิธีจัดการดินดีๆ จัดการน้ำดีๆ ดินทรายล้วนๆ นะครับ ปลูกหยังก็ขึ้นนะครับ เถ้าแก่มาเลยล่ะครับผม เอ้า ส่ำนี้ละครับผม